เรื่องย่อละครหนึ่งในร้อย การเจอกันครั้งแรกของอนงและคุณพระ อนงสาวนักเรียนนอกหัวทันสมัย ทายาทเจ้าของธนาคารและห้างสรรพสินค้า กลับสู่พระนคร โดยมีเพื่อนสนิทเมื่อตอนเรียนต่างประเทศอย่างชัด คอยทำคะแนนขายขนมจีบอยู่ แต่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยอุปสรรค เพราะดันไม่ถูกชะตาตรงใจกับคุณนายชื่น แม่ของชัดที่มองเธอเป็นเพียงสาวกากัน ไม่สมควรที่จะมาเป็นลูกสะใภ้ โดยมีพี่ชายอย่างวิชัย หรือคุณพระ ผู้พิพากษามาดนิ่งที่เป็นพี่ใหญ่ของบ้าน คอยดูแลทุกสิ่งในบ้าน รวมไปถึงเรื่องรักของน้องชายอยู่ห่างๆ การเจอกันของอนงและวิชัย แบบบังเอิญนั้นทำให้เธออยากทำความรู้จักและศึกษาคนในบ้านนี้ให้มากยิ่งขึ้น ส่วนอนงเองก็ถูกเหล่าพี่ชายหาคู่ครองให้ ครอบครัวของอนงมีพี่ชายสี่คน บรรดาพี่ชายต่างวางแผนหาคู่ครองมาดูตัวอนง เพื่อที่จะให้น้องสาวหนึ่งเดียวคนนี้ได้มีคู่ชีวิตที่ดีและเหมาะสมกับฐานะ วิชัยตกกระไดพลอยโจรจากสมพงษ์พี่คนโตของอนงให้ร่วมพิพากษาหาคู่ที่เหมาะสมให้กับน้องสาว ในขณะที่คุณนายชื่นเร่งหาคู่ครองให้ลูกชายอย่างเร่งด่วน จับชัดคลุมถุงชนกับสะอาง ลูกสาวไฮโซคุณหญิงมะยม แต่แล้วอนงก็ดันรู้ความลับ ปมเรื่องหัวใจในอดีตของวิชัยเข้าจนได้ อนงเผลอใจเต้นแรงกับคุณพระ เมื่อวิชัยมุ่งมั่นทำคดีใหญ่นักต้มตุ๋นคนดังในพระนคร จนแม่จอมบงการอย่างคุณนายชื่น เป็นเดือดเป็นร้อน หาว่าไม่สนใจปัญหาเรื่องในบ้าน การทำคดีใหญ่ครั้งนี้ทำให้วิชัยได้พบเจอกับจันทรหนึ่งในสาวที่พัวพันกับคดีดัง ความเรียบร้อยและใสซื่อของเธอเป็นเสน่ห์มัดใจวิชัยตั้งแต่แรกเห็น ด้านอนงเกือบพลาดท่าเสียทีจากผู้ชายรูปลักษณ์ดูหรูที่พี่ชายแนะนำให้ แต่แล้วเมื่อสองบ้านมาปิกนิกกระชับความสัมพันธ์ จากความสัมพันธ์ของทั้งสองบ้านที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ชัดพาอนงไปปิกนิกกระชับความหวาน แต่ทริปนี้มีวิชัยและประสิทธิ์ร่วมเดินทางด้วย ในขณะที่คุณนายชื่นปล่อยของออกมา คอยวางแผนกลั่นแกล้งอนงและพี่ชายเด็กพิเศษอย่างประสิทธิ์ทุกรูปแบบ ทำให้ดินเนอร์มื้อนี้ ประสิทธิ์คุมสติไม่อยู่หายตัวไป และเกิดเหตุการณ์สะเทือนใจอีกครั้ง เมื่อได้รับฟังข่าวร้ายว่ามีการสูญเสียของบ้านเกิดขึ้น อนงเริ่มประทับใจในตัวของวิชัยมากยิ่งขึ้น ที่เป็นผู้ชายอบอุ่น และเปรียบเหมือนเสาหลักในบ้าน คอยดูแลทุกคนให้ผ่านเหตุการณ์ร้ายๆไปได้ โดยมีพี่ชายเด็กพิเศษอย่างประสิทธิ์ รับรู้ถึงความในใจที่อนงมีให้กับวิชัย คอยเป็นกองเชียร์หนุนหลังอย่างเต็มที่แต่รักครั้งนี้กลับไม่ราบรื่น เมื่อวิชัยเดินหน้าบอกความในใจและมอบของที่ระลึกสุดพิเศษให้กับจันทร ส่วนชัดเองก็ต้องปวดใจครั้งใหญ่ที่คิดผิดมาตลอดว่าอนงคือคนพิเศษของเขา ทั้งที่มันก็แค่การแสดงฉากหนึ่งเท่านั้น ในที่สุดอนงก็ได้รับรู้ความลับในอดีต สาเหตุที่แท้จริงถึงการจากไปของซุ่นอดีตภรรยาของวิชัย ทำให้เธอรู้สึกเป็นห่วง และอยากให้คุณพระเปิดใจกับรักครั้งใหม่ ส่วนคุณพระยังคงเป็นผู้เสียสละ แอบเอาโฉนดที่ดินสมบัติชิ้นสุดท้ายของพ่อ มาให้ชัดไว้ไปสู่ขออนง ส่วนชัดยอมเล่นตามเกมแม่ออกเดทกับสะอาง เพื่ออยากได้แหวนประจำตระกูลไว้ไปมั่นเพิ่มเติม คุณนายชื่นโกรธที่ชัดไม่ลงรอยกับคนที่วางไว้ให้ เลยรวมหัวกับคุณนายมะยม สั่งย้ายลูกชายไปประจำการที่โคราช เพื่อให้ห่างจากอนง ส่วนในงานวันเกิดของอนง ที่เต็มไปด้วยแขกคนสำคัญมากมาย และของขวัญเซอร์ไพรส์จากสมพงษ์พี่ชายคนโต ที่ได้ตามหาผู้ชายในฝัน ซึ่งเป็นรักแรกของอนงมาร่วมเป็นแขกคนสำคัญได้สำเร็จ ในขณะที่ชัดก็เตรียมแหวนมั่นเพชรเม็ดโต มาคุกเข่าขออนงแต่งงาน แต่สถานการณ์ในวันเกิด กลับวุ่นวายและเต็มไปด้วยคราบน้ำตา เมื่อวิชัยควงคู่จันทรมาร่วมงานวันเกิด ในฐานะผู้หญิงที่เขากำลังคบหาดูใจ หลังจากเหตุการณ์ระทึกจบลงในงานปาร์ตี้วันเกิดของอนง ทำให้ชัดเหมือนคนอกหักอย่างจัง เลยขับรถหนีไปพร้อมกับอาการเมา โดยมีจันทรติดรถไปด้วยสร้างความเป็นห่วงให้กับพี่ใหญ่ หรือวิชัยเป็นอย่างมาก ที่เห็นทั้งสองคนหายไปด้วยกันสองต่อสอง ซึ่งการหายไปในคืนนั้นสร้างความสัมพันธ์ที่ดีของชัดและจันทร ถูกชะตากันในทันที อนงรู้สึกได้ว่าจันทรมีใจให้กับชัด จึงพยายามบอกคุณพระให้รับรู้เรื่องนี้ ด้านชัดเองไม่อยากถูกแม่จับคลุมถุงชนกับสะอาง เลยหนีออกจากบ้านไป ส่วนจันทรก็หายตัวไปเหมือนกันคุณพระหรือพี่ใหญ่จึงพยายามตามหาทั้งคู่ ในขณะที่คุณนายชื่น โกรธมากวีนบ้านแตกเลย คุณพระเดอะแบกของครอบครัว จู่ๆก็เกิดทรุดหนักหมดสติ ถึงขั้นสั่งเสียกับทุกคนไว้ ด้านอนงเห็นสิ่งที่คุณนายชื่นทำ ก็รู้สึกไม่เห็นด้วยอย่างแรง พร้อมที่จะฟาดกลับ ในส่วนของคุณพระหรือพี่ใหญ่ก็อาการทรุดหนักลงทุกวัน ยังคงไม่ได้สติ นอนป่วยติดเตียงอยู่ จนเพื่อนร่วมงานต่างพากันมาเยี่ยมมากมาย มีเพียงอนงและประสิทธิ์ที่คอยถูกกีดกันจากคุณนายชื่นและคนใช้ บ่อย ไม่สามารถเข้ามาเยี่ยมได้ ส่วนชัดและจันทรแอบไปจดทะเบียนสมรสโดยไม่บอกใคร ชัดรวยขึ้นผิดหูผิดตา ถอยรถใหม่ป้ายแดง จนหลายคนสงสัยในเส้นทางการเงินของชัด ส่วนอนงใช้ดนตรีบำบัด บรรเลงเปียโนข้ามรั้วบ้านทุกวัน เพื่อหวังให้มีปาฏิหาริย์ช่วยให้อาการคุณพระดีขึ้น แต่แล้วอุปสรรคชีวิตคู่ของชัดและจันทรก็เต็มไปด้วยขวากหนาม จันทรถูกระรานจากสะอางและคุณหญิงมยม ทำให้เรื่องการแอบจดทะเบียนสมรสของชัดแดงขึ้นจนได้ ด้านวิชัยเริ่มฟื้นตัวขึ้น และเป็นธุระเรื่องงานแต่งกับเรือนหอให้น้องชาย ชัดเริ่มมีปัญหาเรื่องการเงิน ส่งผลต่องานแต่งที่กำลังจะเกิดขึ้น งานแต่งก็ถูกพังลงไม่เป็นท่า ทำให้อนงกลายเป็นผู้ต้องสงสัยว่าแฉเรื่องทั้งหมดจนงานแต่งพัง แต่ผู้อยู่เบื้องหลังแท้จริงคือฝีมือใครกันแน่
จันทรยอมตัดขาดกับที่บ้าน พร้อมต่อสู้ปัญหาหนี้สินในการสร้างครอบครัวกับชัด ทั้งคู่ยอมปรับทุกอย่างและเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกัน วิชัยและอนงค์เคลียร์ใจเรื่องที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนทำงานแต่งพัง วิชัยรู้สึกดีกับอนงค์ พร้อมยื่นเงื่อนไขให้อนงค์ร่วมพิสูจน์ใจตัวเอง ขอให้ห่างจากกันหนึ่งเดือนเต็ม เพื่อเช็คว่าความรู้สึกจะเปลี่ยนใจหรือไม่ แต่เมื่อครบกำหนดวิชัยกลับหนีหัวใจตัวเองไปใช้ชีวิตอยู่ที่ตรังและขอลาออกจากงานราชการ ทำให้อนงค์และประสิทธิ์พากันออกเดินทางไปหาคำตอบว่าทำไมถึงหนีจากเธอไป เมื่อวิชัยย้ายมาอยู่ที่ตรังเพื่อพักฟื้นร่างกาย หลังจากลาออกจากงานผู้พิพากษา เปลี่ยนมาเป็นเพียงทนายความ โดยที่อนงค์ก็หนีครอบครัวมาสมัครงานเป็นล่ามที่ศาลตรัง เพราะอยากใกล้ชิดกับคุณพระให้มากขึ้น อนงค์เอ่ยปากขอลองใช้ชีวิตคู่กับวิชัย เหมือนค่านิยมต่างชาติ และการมาอยู่ที่ตรังทำให้อนงค์ได้เห็นการทำงานของวิชัย รวมไปถึงได้รู้ปมในอดีตของบ๋อยที่ต้องผ่านอะไรมาบ้าง อนงค์และวิชัยเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จนวันหนึ่งวิชัยถูกขอร้องให้ว่าความช่วยเหลือชาวบ้าน ทำให้เขาต้องเจอศึกหนักต่อสู้คดีใหญ่กับผู้ทรงอิทธิพล
ชัยทุ่มสุดตัวในการทำคดีว่าความช่วยเหลือชาวบ้านได้สำเร็จ อนงค์ก็คอยอยู่เบื้องหลังช่วยเหลืองานอย่างเต็มที่ แต่ก็ไม่สู้ดีนัก เมื่อวิชัยถูกตามข่มขู่ถึงบ้าน สำหรับวิชัยเองเมื่อได้มาอยู่ด้วยกันกับอนงค์ ทำให้เขาเปิดใจให้กับอนงค์มากยิ่งขึ้น และเรียนรู้ข้อเสียซึ่งกันและกัน อนงค์ก็ปรับตัวตามวิถีชาวบ้านตรังเลยไปแอบซุ่มเรียนทอผ้าไว้ ใช้สำหรับพิธีแต่งงาน หลังวิชัยว่าความให้จนชนะ ชาวบ้านเลยรวมตัวกันตอบแทนทั้งคู่ ช่วยกันจัดพิธีกินเหนียว หรือพิธีแต่งงานตามประเพณีท้องถิ่นให้กับทั้งสองคนอย่างเรียบง่าย แต่แล้วความปลอดภัยของวิชัยและอนงก็เริ่มจะอันตรายมากขึ้นทุกที เพราะมีมือดีส่งเอกสารลับให้วิชัยเปิดโปงคดีดังให้ได้ จนเมื่อถึงวันประเพณีแย่งเรือพระ ชาวบ้านในตรังต่างก็มารวมตัวกันมากมายเพื่อมาร่วมงาน แต่แล้วกลับเกิดเหตุการณ์ระทึกขวัญขึ้น เมื่อมีมือปืนบุกเข้ามายิงข่มขู่ภายในงาน จนทำให้ประสิทธิ์รีบวิ่งหนีด้วยความตกใจ เลยได้รับบาดเจ็บจนหมดสติไป ด้านสมพงษ์รู้ข่าว เลยรีบบุกลงมาตรัง มาต่อว่าวิชัยที่หลอกพาอนงมาที่นี่ จนทำให้อนงมีข่าวเสียหาย ก่อนจะพาตัวน้องๆกลับสู่พระนครทันที อนงตกเป็นข่าวดังในแวดวงสังคม ว่าได้หนีตามผู้ชายจนตั้งท้อง ด้านวิชัยเผชิญพายุคลื่นลูกใหญ่ที่ตรัง ทุกคนได้แต่ภาวนาเอาใจช่วยให้เขามีชีวิตรอดปลอดภัย วิชัยกลับมาพระนครและแจ้งทุกคนในบ้านว่าเขากำลังจะแต่งงาน ทำให้คุณนายชื่นช็อกหนักมาก เมื่อรู้ว่าเจ้าสาวก็คืออนงนั่นเอง วิชัยรีบเคลียร์ใจกับบรรดาพี่ชายของอนง พร้อมขอขมาสู่ขออนงกับพี่ชาย ด้านพี่ชายคนโตสมพงษ์เรียกสินสอดแบบจัดเต็ม วิชัยก็ทำทุกวิถีทางเพื่อความรักและหาเงินสินสอดมาแต่งงานกับอนงให้ได้ สุดท้ายแล้ววิชัยก็ได้ฝ่าด่านของพี่ชายอนงทั้งหมด และก็ถึงวันแต่งงานของวิชัยและอนงเหมือนจะผ่านไปด้วยดี แต่ชีวิตหลังแต่งงานของทั้งคู่ต้องเจอบททดสอบมากมาย คุณนายชื่นเองก็ยังทำใจไม่ได้ที่จะรับอนงมาเป็นสะใภ้ ส่วนชัดและจันทรเริ่มมีปัญหาในชีวิตคู่ชัดกลับเข้าสู่แวดวงสังคมเพื่อตำแหน่งหน้าที่การงานจนลืมภรรยาอย่างจันทร และยังต้องเจอกับดราม่าครั้งใหญ่ของคุณนายชื่น ที่พร้อมแชร์ความลับของอนงเพื่อให้เธอหลุดจากตำแหน่งลูกสะใภ้ตระกูลนี้
ได้เวลาลงมือทำคดีใหญ่ วิชัยถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้พิพากษาตัดสินคดีคุณหญิงมะยมและสามีทุจริตระดับชาติ การทำคดีนี้ส่งผลให้มีเรื่องราวมากมายเข้ามา คุณหญิงยืมมือคุณนายชื่นมาเกี่ยวพันต่อรองด้วยตำแหน่งสตรีดีเด่น วิชัยตกเป็นผู้ต้องสงสัยรับสินบนคดีในอดีต มีผลต่อหน้าที่การงานในปัจจุบัน โดยมีอนงวางแผนคอยช่วยเหลือสามีอย่างเต็มที่ เรื่องบานปลายถึงขั้นหนูนิดหลานสาวถูกจับตัวไป ทุกคนในบ้านกำลังเจอศึกหนัก และในที่สุดคุณนายชื่นก็ได้รับรางวัลสตรีดีเด่นจากสมาคม โดยมีอนงเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ คุณนายชื่นเข้าใจลูกๆมากยิ่งขึ้น และปลดล็อกความสัมพันธ์กับลูกๆทุกคน วิชัยได้ทุนไปเรียนต่อที่เมืองนอก อนงค์จึงต้องหาคนมาดูแลกิจการในห้าง รวมไปถึงดูแลหัวใจพี่ชายอย่างสมพงษ์ ส่วนชัดและจันทรก็มีเหตุและหน้าที่การงานที่ต้องไปทำงานต่างประเทศเช่นกัน ผู้ชายหนึ่งในร้อยที่น้อยคนจะเจออย่างคุณพระ หนุ่มหัวโบราณกับสาวหัวทันสมัยอย่างอนงค์ สองคนที่ต่างขั้วจะสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์แบบได้หรือไม่ ติดตามชมในละคร หนึ่งในร้อย ขอขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดติดตามเรื่องต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ